สบายดีเนี่ยสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิร์ตสุขสุขคนบพว่าสิอูฟังไทยฟังด้าหรือต่าง,ตงประเทศจะยินดีตอนดับกสูสองคำว่าเสน่ห์เด้อมาพบมาเจอกับคำว่ามือนี้คำว่ามาถ่ายบรรยากาศดูที่ตลาดเอกชัยแล้วพ่อแม่พี่น้องข้าเบิร์ตเลยไป,ป มาสองคนในพี่น้องมหาหล่อสือของดุกีตลาดเอกสไส้อนี่น,นากสิไทยบรรณากาศไทยพ่อแมีพี่น้องข้าเบิงเนาะให้เขามาแล้วก็จะลืมกดไหลกดแชรเขามต์กันเขามาเพื่อเป็นกำลังใจข้ามว่าแต่ทำาคิดต่อไปในเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ก็คนที่ตามเริ่มทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะ ก็ต้องขอบุญขอบุญพ่อแม่พี่น้องกันเดสุขสู่โคตเนาะที่เขามากดติดตามสองคำว่าคำว่าก็คือท่ามคีบไปเรื่อยๆถ่ายไปเรื่อยๆพ่อแม่พี่น้องเข้าบึงตามทองตลาดเนาะหรือว่าไปทำบุญทำบ่ายก็เสียทายให้พ่อแม่พี่น้องเข้าบึงถ้าผ่าโบนี่ก็ต้องขอถอยขอไปเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ว่าเขามาไปใส่แม่กันสันน้อยยางมาในตลาดใ้่ปของขายบุกได้นี่น้รอมีหลายอย่างมะ้วายี่สาบาท40บาทก้วยงาม ออนั่นบเออก็อกมีเลยือบักกัวนั่นบอกเอ,อกตอนกระโคดลายดีเลยวไม่ค่า แล้วก็ค้นคายแล้วก็ไล่ห้าบาทสิบบาทนะคก็ได้เลยข่าวดูกระซ่าเอบาบัตรกำไก้เสียงลบพเพลงไปก่อนดเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเป็นเปิดเพลงเนาะก,กับเสียงเพลงเขามาลบกวนเนาะจะมีเสียงเพลงก,ก็จลงมาได้ได้เมื่อกี้มีกรซิบเนาะ ข้าวหอมครับลูกัยี่สิบเอาจ้าปลุเดียกันแล้วสินะลูกวดูยี่สิบข้าวนอมในนหมอง để lúc bắt đi nhang bắt nhang với giờ đây song phát con bóng há lò sư phát con bé nó. nó không nó, cà xin yang ba đầy đủ không thai ba đầy đủ con để dạy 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 ลายดีแต่สดิมอ่าเคือภาพเหมือดนี่หรือว่ามีเสียงดบควันกระทำพอตัวพอไฟเลยผิดหรองเ้อะเพราะว่ามาในตลาดนอกมักนจะค้น่วนได้อ่าจิมีเสียงดบควันเนี่ย ข่าวก็ตอกอ้องขอตรวขพอไผ่เด้อพ่อแม่พีนนนาาาพาพ่น้องเด้อข่าวไทยไทยบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเราเบิ่งต้นเรื่องด้อยก็ม <m> ีหลายอย่างเลยพี่น้องแล้วข่าวการศึก บอเอฟซีด้วยวห,หรือว่าเอฟซีทานได้หรือว่าพ่อแม่พี่น้องเฮาอยากกินของในตลาดแบบสดๆเนาะอยู่ที่ตลาดอกีกแล้วใส่หรือพี่น้องเด้อของขายนี่โคบะตุย่างเลยแต่ว่าพ่อแม่พี่น้องเขาจะกินยังกับนี่เดือด Thế em bực vừa xử vừa nào đây Không khai nhưng bụi vứt như đa dạng Cảm bạc và sự đại nhàng đột thiền nằm là sự đại ngọt เพราะว่าพี่คนมีนก็ซีดลงบ่อไหเนอกพี่น้องเนาะคนจะได้ลายดีในตลาดเพราะว่ามจาคนขายไวจักคนสื่อเนาะ ก็วาจะพายบรรยากาศไปเรื่อยๆครับผมว้าสื่อได้บอมแมนบอสฮะดิมาสต์ลังบอจะอยู่ฟั่งดาีบานขบวบาเอืนมันแกวเนาะนะวะเออฝั่งไทยคบว่ากับบุรุ

เข้ามากจนไอายุปางบรัวาเป็นห่ออย่างเข้ามาก็จีละทายรอกละไปก่อนพอแม่พี่น้องข้าเบินเน้งน,นี่เอาถือแก่ไปทั้งซื้อนะมาถือใจกับท,นะทายไปในเรือดไ้ก่อน าพอเมียพ e, ี่น้องเข้าบุญอาว่าคำบาเทตผลบอกว่าบอดีบางงามก็ต้องขอตรวจขอไผ่เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อคำบาจะพยายามทำเต็มที่แล้วเนาะเสียงคำบาได้ยินี้คอยก็ต้องขอตรวจขอไผ่เพราะว่าคำบาดบริใสใหม่เนาะเสียงอาศิรังคอยนี่แล้วก็ใส่ขาปิดจมูกเด้วยพี่น้องเด้อ โค่นตลาดอันนี้ดูในตลาดนี่ก็มีโคเบิสถูกอย่างได้พี่นุ่มพี่นุ่มอยากกินยังก็มาซืออออาอาอา้อได้เด้อมีเบิสถูกย่างอยากยังก็มาซื้อได้

เยอะหน่วยแต่มันโตลงมาเอาสองหน่วยบ่สก็ปเปิดเพลงอยู่แล้วนะแล้วข้ามบา,าสเลยหยุดคลิปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวไปต่อกันอีกคลิปใหม่่อกันอีเด้อพี่น้องเด้อหลังจากข้ามบาด,ดคลิปไปบุ้งกีนาะ พราะว่าเปิดเปิดเพ่เข้ามากระตดออรัดอ๋อพราะว่ามีเพ่งลงมาเลยนอนพี่น้องเนาะเข้ามากระสือหลายอย่างเลยครับ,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 บพี่น้องอยูดิสิบัววันบัวไว้เลยพี่น้องโอหลายเป็นลายเลยนักแหละตอนนี้เข้ามาจะสีมาสือหมูไม่บอกพี่น้องด้านค้ายหมู ระหว่างมาซื้อหมูเพราะว่าก right. ินหมูเนาะเนี่ยซุปหมูซุปอะไรพี่น้อเดี๋ยวเอาไปสบายสบายดนวยคอมเมนท์พี่หนอเข้าคอมเมนต์ได้ด้วยนี่ว่า หมูเป็นตะสื่อบ่หเรือว่าบเป็นตะสื่เนาะคอมินเป็นขามากได้เนาะก็บาดกับโลูิการกับคิดว่าเบ่งเนอตาขนาดก็พอสื่อเนาะอะไนะห้าอะไรมหดวกสิบห้5บาท ชิน้นหนึ่งเลยละ15บาทต้องไปก็ซสือลายแล้วเป็นนักหนีเลยทางไหนฮะไม่หัวกระรด,ดียงกิดก็สวดไรอยี่นรอ แล้วข้ามบาสก์สุด้จบคิดแล้วเด้อพี่น้องเด้อก็ต้องขอบุญขอบคุณพอเมพออเีพี่น้องเรื่อว่าเย็บีต้องเด็ดสูบสูบพ่นมีเข่ามากดติดตามสองคำามบาสบึ้งคลิปให้คำามบาสแต่ก็พอถามโฆษณาเนานะเรเป็นกำลังกาคำบามบาแต่ก็คิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะคำา,า,ามบาสก์บันนี้ยังติดแต่อแทนพ่อแม่พี่น้องมีแต่ สิทําคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเฮาเบิงเดี๋ยบ่พยายามชนกับหมูเฮาล่ะทํคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเฮาเบิงแล้วกขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขกายสบายใจปราศจากโรคไข้ไข้เจ็บนอบ่ให้เจ็บบ่ให้จนให้สุขภาพแข็งแรงสําหรับเลยด้วยกันเบิดสุขสุนเด้อ ตอว่าสิบกิไปแล้วสิทสามว่าสบายดีแลวสวัสดีเรื่องพองแอนดิโนเตอสิบุกคนเร้อ